ขวางถ่ายรูปไหม
ขัดขวางอะไรคุณไปเอาอะไรมา
ถ่ายรูปไหม ก็นี่ไง เอาลงมาให้หมดเลยลงมาให้หมดเลยมันมีกล้องเออมันมีกล้องเอาก็ผมจับคุณไง
คุณอย่ามาทำอย่างนี้กับผมอย่ามาจับอย่ามาจับผมทรัพย์สินผม
ผมจับไม่ได้แล้วผมแจ้งข้อหาคุณยัง
นี่ทรัพย์สินผมเนี่ย
เดี๋ยวผมแจ้งข้อหาคุณยัง
เอ้าผมทำอะไรผิด
ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานไง
ขัดคำสั่งอะไร
คุณไม่ไปตรวจตามที่ผมแจ้งไง
เอาคุณก็ไปเอาหมายมาสิ
มันจะต้องมีหมายทำไมมันเป็นด่านตรวจ
มีสิคุณจะตรวจ
คุณไปถามไปไป
คุณจะตรวจอย่ามากระชากผมผมฟ้องนะ
เอาผมจับเอาฟ้องเลยฟ้องผมต้องผมผิดผมยอมเออเออเออฟ้องผมเลย
ผมฟ้องอย่ามาทำอย่างนี้ปล่อยผม
เอาเดี๋ยวผมก็ฟ้องคุณเหมือนกันขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
ปล่อยผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เพราะขัดคำสั่ง
พี่ครับ
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่
คุณคุณอย่าทำอย่างนี้อ่ะทำอย่างนี้กับประชาชนได้ไง
เอาไม่เป็นไรผมจับคุณ ไม่คุณประชาชนเนี่ยผมจับ
ท่านท่านท่าน
ผมจับผมจับผมจับขัดคำสั่งเออฟ้องผมเลยผมยอม
ผมผมฟ้องนะ อ่าอ่าด่าให้
เออ
อย่าทำแบบนี้คุณอย่าทำแบบนี้คุณอย่าทำ
ผมไป เนี่ย คุณผิด
โอ้ย
แบบนี้
กฎหมาย
เชิญเชิญเชิญนะครับ
ผมทำอะไรผิดกฎหมาย
เดี๋ยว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 
ผมแจ้งข้อหาคุณยัง
คุณอย่ามาทำแบบนี้
เดี๋ยวเชิญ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 
เดี๋ยวผมแจ้งข้อหายัง
อย่ามาทำแบบนี้
ผมแจ้งข้อหาคุณว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานคุณไม่ยอมไป
ผมทำอะไรผิดแล้ว
ก็คุณผมเชิญมาตรวจเรื่องคุณไม่มาคุณบอกไม่มา
เอา คุณก็ต้องมีอะไรมา
นี่นี่ครับครับผมขออนุญาตเชิญ
คุณ
มีหมดไหมมีหมดไหมทุกอย่าง
เอามีอะไรล่ะ
ครับครับ
มันจะต้องมีอะไรมันด่านตรวจ
เอาคุณก็ต้องแสดงตัวสิว่าอะไร
ไปน้องไปไปด้วยไปตรวจ
มาทำแบบนี้ได้ไงท่าน
เดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญครับ
ไม่แสดงตัวยังไงผมแสดงตัวไหม
ท่านท่านชื่ออะไรครับท่านผมขอร้อง
ครับไม่เป็นไรครับ
อย่าให้ลูกอย่าให้ลูกน้องท่านทำแบบนี้ได้ไหมครับ
ไปไปผมขอถ่าย คุณอย่าพูดนะไม่ได้ผมจับคุณ
ครับไม่เป็นไรครับเอาเลยครับอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าอย่า
ยายผมจับเรานะ
เอาไลฟ์สดให้หมดเลยเอาโทรศัพท์มาไลฟ์สดให้หมด
ไม่ได้ไม่ได้ เออไล่เลยไล่เลย
อย่ามาทำแบบนี้
เชิญเชิญเชิญไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยต่อสู้ผมเลยต่อสู้ผมเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณมาทำอะไรเนี่ย
เออไปไป
ผมทำอะไรผิด
เฮ้ยชี้หน้าผมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เออ
ไม่ผมไปไม่ยอมมา
เชิญนะครับผมเชิญดีๆครับผมเชิญดีๆ
ทำไมล่ะ
เอาไปไหมล่ะเอาไปเอาไปนั่นเห็นไหม
อ้าว อย่าอย่า ไลฟ์ไลฟ์สดให้หน่อย
เออไล่ไปเลยไล่ไปเลย
อ่าเชิญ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 
อย่ามาทำอย่างนี้
เอ้า
เชิญเชิญ
ผมมีหน้าที่
ท่านครับคุณมาทำอะไรเนี่ย
ก็ผมไม่เป็น
ผมเชิญก่อนเชิญก่อนเชิญก่อนฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วทำไมวะ
เชิญคุณคุณอย่ามาทำแบบนี้กับผม
ทำไมคุณขัดคำสั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณมาทำอย่างนี้เขาได้ไงล่ะ
คุณออกไปเลยคุณไม่เกี่ยวออกไปผมมีสิทธิ์ตำรวจมีสิทธิ์อะไรมากระชากแบบนี้ครับผม
ไม่เกี่ยวอะไร
ครับเชิญเชิญเชิญครับ
ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเดี๋ยวคุณมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายผม
เอาขัดคำสั่งอะไรเขาถ่ายเป็นแบบนี้เป็น
คุณถ่ายนะถ่ายคำสั่งไหมผมไม่มา คุณเห็นไหมผมเชิญไหมผมเชิญลงมาไหม
ผมผมเชิญครับเชิญเชิญเชิญก่อน
ผมเชิญลงมาคุณ
เชิญอะไรล่ะก็คุณก็ต้องเอาอะไรผมไม่ได้ผิดอะไร
อ่าเชิญเชิญเชิญครับเชิญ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 ก่อนนะครับผมเชิญครับ
อย่ามาทำแบบนี้
เฮ้ย
ผมเชิญก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
ผมผม
เอาคุณมาทำอะไรกับผมอย่างนี้ล่ะ
ไปไปกัน ไปเชิญเชิญครับเชิญครับ
ผมจับไงผมบอกคุณแจ้งข้อหาไง
จับอะไรจับข้อหาอะไร
ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานต่อสู้ขัดขวาง
ขัดคำสั่งอะไรคุณจะมาจับอะไรผมผมขับรถมาดี
เอาเชิญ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 
ก็บอกให้มาตรวจปัสสาวะทำไมไม่มา
ๆถ้าผมไม่ตรวจคุณก็ต้องเอาอะไรมาตรวจ
แล้วก็เราก็ผิดไหมล่ะก็ผิดไหมล่ะ
เอาผมผิดอะไรล่ะคุณถึงมาตรวจบัตรประชาชนผมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเชิญนะครับนะผมขออนุญาตครับ
อ่าฟังฟัง ฟัง
คุณเชิญมานั่งอยู่ตรงนี้อยู่ห่างปล่อยผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ปล่อยผม
เดี๋ยวผมเอง
เดี๋ยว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 
ผมบอกให้ปล่อยผม
คุณมาสั่งผมปล่อยปล่อยได้ไงคุณขัดคำสั่งได้ไง
เอาคุณมาทำอะไรผมล่ะดีคุณมากระทำ คุณกระทำผมอยู่
เดี๋ยวเจอกันแล้วนั่งเลยครับไม่เป็นไรนั่งโอเคนะ
คุณชื่ออะไรวิจัย
วิจัยทันทีครับรองผบนะ
โอเค โอเคครับ
อันนี้เราถ่ายเลย
ท่านชื่ออะไรครับณรงค์ท่านไม่ยอมบอกลูกน้องท่านนะ
เชิญเชิญครับ ครับนี่ครับ ผมบอกแล้วผมบอกแล้วครับ
ไหนบอกแล้ว
ผมจะฟ้องนะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับครับครับ
ฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลย
ผมฟ้องนะ
ไม่เป็นไรฟ้องเลยครับ
ฟ้องเลย
ผมผมฟ้อง
ไม่เป็นไรครับเชิญเชิญ
ฟ้องเลยไอ้น้อง
เลยนะ
เชิญเชิญครับเชิญครับ
ไม่มีสิทธิ์ไปไม่มีสิทธิ์ถ่าย
ผมฟ้อง
มานี่มานี่มานี่ผมเชิญแล้วนะครับ
เดี๋ยวพี่ถ่าย
อย่ามาจับ
ผมขออนุญาต
ถ่ายถ่าย
อย่ามาจับบอกเขาด้วยอย่ามาจับต้องผม
ไม่เป็นไรผมเชิญนะครับตอนนี้ผมเชิญนะ
เชิญอะไรครับคุยตรงนี้เลยครับเนี่ยผ่านกล้องเนี่ย
เดี๋ยวเราเราตรวจฉี่แล้วไป ไปวางวางฉี่ผมสั่งไงเนี่ยเห็นไหมครับ
เอา ตรวจฉี่อะไร
เดี๋ยวผมเชิญครับผมเชิญ
คุณต้องมีอะไรให้มันถูกต้องสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปฟังอะไรมา
คุณจะมาเรียกเขามาตรวจฉี่คุณก็ต้องมีเหตุอันควรสงสัยสิ
มีมีครับผมขออนุญาตค้นขับขี่นะมีขับขี่
ก็มีไง
เหตุอะไรเราก็มาแจ้งมาสิเหตุอะไร
นะครับ
เอ้า ก็มีใครสแกนเยอะแยะเลยผมถามดิ
ใครจัดการอะไรพวกผมทำงาน
เอาแล้วผมรู้ไหม
ผมขับผมขับครับ
เอ้าคุณก็ต้องไปหาข้อมูลมาสิ
เอาเอาเอา
เอาก็ไม่หาก็นี่ไงคุณผมแจ้งขึ้นไป
เดี๋ยวครับ
มาจับสุ่มอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
เอาเอาคุณจะพูดอย่างนี้จับสุ่มได้ไง
ครับ
ก็จับสุ่มไงเนี่ยมันถือว่าการสุ่ม
สุ่มได้ไง นี่มันด่านยาเสพติด
ครับ
ก็ด่านยาเสพติด
ครับครับ
เดี๋ยว
คุณทำอะไร
ผมเชิญนะ
ทุกคนเลยนะเดี๋ยวมานี่เลยเดี๋ยวทุกคน
ถูกต้องไหน ไหนมันถูกต้องตรงไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเชิญ
เอาถูกหมดมานี่เลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาไหนเดี๋ยว
ไหน ไหนคุณด่านตรวจคุณอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปถ่ายดิใครเป็นผู้กำกับโทรหาเลย
อย่าอย่าผมจะจับให้หมดเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับไม่เป็นไร
วันนี้วันที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะ
วันที่หก
ผมเชิญนะครับ
เราก็
วันนี้
ผมเชิญ
ถ่ายรูปไว้
วันที่หก
ถ่ายวิดีโอไว้
ไม่เป็นไรผมเชิญ
วันวันนี้วันที่สิบนะครับ
เอาวันที่สิบเดี๋ยว
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา
รบกวนนานนะขอโทษ
สิบสี่จุดสองห้า
อ่าผมนี่แหละ
ห้ามจับตัวเขา
เอาเนี่ย
เขาไม่ได้ผิดอะไร
ก็ผมเชิญไปเอาเนี่ยผมห้ามนี่เห็นไหมมันอย่างเงี้ยมันผิดไหม
คุณต้องเอาอะไรเอามาเชิญอ่ะ
มันผิดไหมเนี่ยคุณมาถ่ายรูปอย่างเงี้ย
ผิดอะไรคุณเป็นหน้าที่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เอา
ถ้าคุณไม่อยากให้ถ่ายคุณก็ลาออกไป
เชิญครับ
นั่นนั่น
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาถ่ายได้หมดข้าราชการถ่ายได้หมด
นั่น ถ่ายได้หมดในการปฏิบัติหน้าที่
แต่ก็คุณปฏิบัติหน้าที่ไหมล่ะ
แล้วคุณให้ผมไม่เอาคุณบอกว่าผมปฏิบัติหน้าที่ทำไมคุณไม่ทำตามหน้าที่ผม
เอาหน้าที่ของคุณคุณก็ต้องเอาเอกสารเอาเหตุและคนนั้นสงสัยมาสิ
คนขับคนขับผมเชิญคนขับก่อนนะครับอ่าไปเชิญคนขับไปก่อนครับ
ตำรวจตำรวจคนขับไปก่อน นะ
คนขับก็ต้องมีเหตุอันควรสงสัยที่จะมาตรวจเขา
ไม่เป็นไรครับผม มีมันนั่นอยู่แล้วครับอำนาจอยู่แล้วไป
อย่าอย่าอย่าไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเอ้า
มันไม่มีหรอกครับเอากฎหมายข้อไหนคุณเอากฎหมายข้อไหนไปเอากลางมา ไปเอามากลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณรู้เข้าใจไหมเนี่ยร่วมด่านยาเสพติด
ผม ผมรู้ผมรู้ครับ
อ่าแล้วทำไมคุณไม่ความยินยอม
จะด่านอะไรก็ช่างด่านอะไรก็ช่างแต่ขอให้
ขออะไร
เอาคุณก็ต้องทำให้มันถูกกฎ
ขออะไร เอ้า
จะไม่ไม่ถูกครับ
มีนายตำรวจควบคุมเอาไม่ถูกยังไงพูด
ตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณไป
พูดเอาพูดมาเอาพูดมาไม่
พูดพูด
เอา
ถูกไงเอาคุยอะไรพูดมา
มาพูดมาไม่ถูกไง
คุณว่าคุณทำถูกตรงไหนเนี่ยอะ
เอา
ทำไมไม่ถูกครับมันมันด่าน
ไม่ถูกตรงไหนเอามาพูดมา
คุณคุณบอกว่าคุณคุณบอกว่ายังถูกอยู่ใช่ไหม
นะเวลา
อ่ามา
ครับผมผิดตรงไหน
ลูกน้องคุณกระชากผมก็ยัง
เอา
ผมเชิญเชิญแล้วนะครับ
ว่าถูกใช่ไหม
เดี๋ยวผมแจ้งข้อหา
เชิญแล้วเชิญแล้ว เชิญแล้ว
เชิญ
คุณ
เชิญแล้ว
ผมไม่ไปนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีความผิดอะไร
ผมแจ้งข้อหาคุณยังครับ
แจ้งหาข้อหาอะไรคะ
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนะครับ
ผมต่อสู้อะไรตรงไหน
ต่อสู้ยังไงครับขัดคำสั่งเจ้าพนักงานผมบอกอะคลิปนี้ครับ
คลิปก็มีขัดคำสั่งเรื่องอะไร
ผมให้คุณไปตรวจฉี่
ก็ผมไม่ตรวจผมไม่ได้เป็นอะไรจะมาให้ตรวจทำไม
อ่าขัดไหมล่ะ ก็ขัดไหมล่ะ
คุณกำลังจะใช้อำนาจในไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยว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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรครับนะโอเคนะครับ
เดี๋ยวคุณถ้าผมทำไม่ถูกต้องนะคุณฟ้องผมเป็นคดีผมได้นะ
โอเคครับ
เอ้าผมฟ้องแน่นอนคุณกระชากผมเนี่ยผมเสียหาย
ผมไม่มีปัญหา ก็ผมบอกแล้วไงผมจับคุณ
ก็จับข้อหาอะไรล่ะ
ก็บอกแล้วไงขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
ผมมีอะไรจะจับล่ะ
ก็ขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
เรื่องอะไรล่ะ
ก็บอกไปตรวจฉี่คุณไม่ไป
เอ้ามันเป็นผมมีสิทธิ์ต้องไปด้วยเหรอ
ก็ถูกต้องไง
อ้าวผมจะไปเรื่องอะไรนี่ว่าผมไม่มีอะไร
คนขับคนขับครับ
นี่
ต้องผิด
เราขับรถไหม
ขับรถผมก็ไม่ได้เสพมานี่
เอาแล้วผมรู้ไหมล่ะ
เอ้า
ครับทำไมจะรู้แล้วครับนะ
แล้วผมทำไมผมจะรู้
แล้วไงคุณก็ต้องตรวจทุกคนอย่างไงไปไปตรวจหมดทุกคนเลยอ่ะเนี่ยเนี่ย
ไปตรวจเลยนี่
อ่าอันนี้
มันสุ่มไม่ได้หรอกคุณงั้นคุณก็ต้องสุ่มไม่หมด
ทำไม่ได้
นี่นี่นี่คุณ
คุณ
คุณอย่าไปแบบนี้คุณเอาเหตุผล
เอ้า อย่างนั้นคุณก็มองผมว่าผมเป็นคนไม่ดีสิ
ผมไม่ได้ว่ามองเราไม่ดี
เอ้ามองไม่ดีแล้วทำไมคุณไม่สุ่มทุกคันล่ะ
เอ้าก็ผมบอกว่ามันติดภารกิจเนี่ยพวกคุณนี่ไงเนี่ยแล้วให้ผมไปเรียกยังไงล่ะเพราะคุณไม่ยอมไปอยู่เนี่ย
เอ้า งั้นคุณก็อย่ามาตรวจทำไมเขาไม่มีอะไรต้องตรวจ
น้องไปตรวจยัง นั่นเห็นไหมล่ะเห็นไหมคุณไม่ขัดขวางเขาน่ะ
จะไปตรวจทำไมเอ้าเขาไม่มีสิทธิ์ที่ต้องตรวจด้วยซ้ำคุณไม่มีอำนาจที่จะไปบังคับขู่เข็ญเข้าไป
นี่นี่ไม่มีได้ไง
ไม่มี
ไม่มีได้ไงเอาคุณไปเอามาตราไหนมา ไหนคุณเอามาตราไหนตำรวจได้มีอำนาจ
ผมดู
อันนี้คุณดู
การตรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
เอาเขาบอกว่าไง
เอาแล้วคุณคุณไม่รู้เหรอครับ
บอกว่าไง เอาผมรู้ไงผมถึงถามว่าทำไมมีผมนึงเอ้าถ้าผมไม่รู้ผมจะมาทำอย่างนี้ทำไม
โอ้โห ท่านรู้ไหม ท่านรู้ไหมท่านเป็นอ่ะ
เอ้า
อ่ะทำไมล่ะครับทำไมผมทำตามกรอบเรียกว่า
ท่านรู้ไหมว่าท่านทำกำลังทำผิดอยู่
ผมจะผิดตรงไหนครับถ้าผิดตรงไหนเนี่ยบอกเลยนะครับผมทำกรอบ
อ่าบอกสิก็ผมบอกไง
เอาจะบอกทำไมครับคุณเป็นผู้ถือกฎหมายแล้วคุณจะไม่รู้ได้ไงว่าผิดหรือถูก
กฎหมาย เอางี้เอางี้ถ้า ไม่ใช่ ผมผมผมรู้ว่าผมทำถูกนะครับฟังก่อนนะครับ
ผู้ทำถูกทำอะไรถูกก่อนที่จะตรวจเขาเขาต้องทำไงครับ
ฟังก่อน อ่าผมเชิญแล้วนะครับเชิญแล้ว
เชิญเชิญแต่ผมไม่ไปเพราะว่าผมไม่ได้ผิด
นั่นเห็นไหมเราก็ถึงผิดไง
เอาเชิญเป็นคนขับขี่นะครับ
คุณก็ต้องเอาเหตุการณ์คนสงสัยมาสิ
เป็นคนขับขี่นะครับ
คนขับขี่เขาผิดทุกคนเหรอ
ไม่ใช่ผมผมมีอำนาจนะครับมีอำนาจที่จะ
อำนาจอะไรครับอำนาจคุณก็ต้องใช้อำนาจให้ถูกกฎหมาย
ที่จะตรวจสอบปัสสาวะนะครับถูกแล้วครับถูกแล้วไม่
อ่าก็ตรวจสอบว่าถูกต้อง
คุณก็ต้องเอาเอามาสิเอาอะไรเหตุอันควรสงสัยเข้ามาจากไหน
เป็นไรครับ
ไอ้
ล่ะเขาเป็นอะไรถึงจะไปตรวจเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวถ้าถ่ายอีกผมจะจับแล้วนะคุณอนุญาตใครขออนุญาตใคร
ผมทำถูกกฎกฎ ผมทำตามกรอบกฎหมายที่ให้อยู่นะครับ
กรอบกฎหมายมันไม่มี
ผมไม่ได้ปฏิบัติ
ถ้านั้นถ้านั้น
หรอกครับแบบนี้
หน้าที่แล้วทีนี้มันเลิกแล้ว
ตำรวจจะฟังก่อนนะครับ
แบบนี้ของผบตรเขาไม่มีแบบนี้
นะ ผมไม่ได้ผมอะไรอะไรอะไร
ถ้านั้นนะครับถ้านั้นตำรวจผิดหมดแล้วนะ
อ่า
อ่าผมทำกรอบกฎหมาย
อ้าวก็ผิดสิถ้าไม่ผิดแล้วผมจะเถียงทำไมล่ะ
เอาโหเอาไม่เป็นไรครับ
แล้วเราก็ถึงว่าถึงไปคุยกันไงไม่คุยเราก็ไม่รู้
อ่าไม่เป็นไรผมผมก็ อ่า
ไม่คุยก็ไม่รู้
อ้าว
ก็คุณก็ไม่รู้เองนะครับ
ก็ต้องไปที่ศาล
คุณจะมาบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้
ถ้าตำรวจจะทำหน้าที่ยังไงครับ
เอ้า
อ่า
ผมอธิบายเราชัดเจนหรือยังหรือเราชัดเจนแล้ว
คุณจะจับคุณจับตัวคุณว่าคุณก่อนน่ะนะ
น่ะเห็นไหมล่ะ
ได้เห็นไหม
เห็นไหมเราก็แถไปเงี้ย
ผมทำกรอบกฎหมายนะครับไม่เป็นไรครับ
เอาความรู้ดิเอาความรู้ดิ
ผมทำกรอบกฎหมายนะครับ
ก็ความรู้ไงครับ
เอาความรู้ไม่ใช่แบบนี้เอาความรู้
คุณทำถูกไหมล่ะคุณจะมากระชากประชาชนอย่างเงี้ย
ก็เชิญแล้ว
ผมแจ้งข้อหาเรายัง
เขาผิดอะไร เชิญผมไม่ได้ไปคุณแจ้งข้อหาอะไรผมผิดอะไร
เอาก็นั่นแหละขัด ก็ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานไง
ขัดเรื่องอะไรล่ะ
ก็คุณไม่ไปตรวจฉี่
เอ้าคุณจะมาบังคับผมไปได้ยังไงก็ผมไม่มีอะไร
ก็ผมมีอำนาจเข้าใจไหม
อำนาจอะไรของคุณเนี่ย
นี่ตั้งด่านก็ตรวจจับ
ฮะ
ปราบป้องกันปราบปรามผู้กระทำความผิด
อำนาจอะไรอำนาจอะไรเนี่ย
ตามปวิอาญาตามพรบปป
ไม่มีหรอกไม่มีคุณก็ต้องทำตามกฎหมายสิเอาใบมาสิ
อ่าไม่มีได้ไง ใบอะไรต้องทำแล้วผมจะจับโจรผมต้องมีใบอะไรไปผมถามก่อน
ไม่อะไร
เอ้าครับผมเป็นโจรเหรอ
นั่นคุณพูดเองนะ
อ้าวผมเป็นโจรเหรอคุณพูดอย่างนี้คุณจะมาจับผมอ่ะ
ผมพูด เอาถ้าผมต้องจับโจรผมบอกคุณเหรอว่าคุณเป็นโจร
อ้าวคุณจับโจรคุณก็ไปจับสิเนี่ยผมไม่เป็นโจรเหรอ
ไม่ผมถามว่าผมมีใบเหรอมีคนร้ายผม
คนร้ายคนร้ายนะครับ
เอาอันนั้นก็คนละส่วนกันนี่ก็คนละเรื่อง
มีเหรอ ไม่ได้ก็คนละเรื่องเลย
คุณจะเอามาโยงกันได้ยังไง
ประชาชนกฎหมายเดียวกันครับ
กฎหมายเดียวกันแต่คุณกำลังทำในสิ่งที่ไม่ถูก
ไม่ถูกได้ไงคุณขัดคำสั่งผม
ผมทำตามกรอบกฎหมายนะครับ
อันนี้ก็ยังยังยังบอกว่าทำถูกกฎหมายอยู่เลย
เอ้า เอ้า
ลูกน้องทำขนาดนี้กระชากผมขนาดนี้คุณยังไม่ดูลูกน้อง
ผมทำกรอบกฎหมายครับผมทำกรอบ
เดี๋ยว
คนเลย
กฎหมายนะครับ
ผมแจ้งข้อกล่าวหาคุณแล้วนะผมถึงทำผม
ครับ
เอา
แจ้งว่าคุณผิดอะไร
จับสิเอา
ก็จับเมื่อกี้ก็เราก็ดิ้นรนมั้งล่ะ
ไปเอามาเลยพันธนาการมาจับเลย
นะครับเชิญเชิญก่อนครับเชิญก่อนนะครับ
ทำไมเราดิ้นรนเมื่อกี้
เชิญทำไมไม่ไป
อ๋อเราดิ้นทำไม อ่าไปไปก็อยู่อย่างเงี้ยนะไม่เป็นไร
คุณจะไปจับก็จับคุณจะเชิญคุณไปเอาหมายมา
นี่คุณมันไม่มีหรอกหมายนะ
มันไม่มีได้ยังไงหมายน่ะ
ผมถามมาเพราะว่า เพราะผมจับคนน่ะ
คุณจะไปจับคนอื่นที่ไหนคุณก็ต้องมีหมาย
เพราะว่าคุณกระทำความผิดซึ่งหน้า
เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนี่ผมยังไม่ไลฟ์สดนะ
ไม่ผมผมต้องบอกเนี่ยคุณกระทำความผิดซึ่งหน้าก็ไล่ไปเลยถ้าผมผิดผมยอมเลย
ผมขับรถ เดือนหนึ่งผมขับรถไม่รู้กี่ประเทศกี่จังหวัด
แล้วเดือนหนึ่งผมตรวจใครบ้างอ่ะ ผมจะรู้ได้ไงว่าใคร
ผมยังไม่เคยเจอเลยมาเจออยู่นี่แหละ
เอางี้นะครับถ้าคุณว่าผมผิดกฎหมายนะคุณฟ้องผมได้เลย
อ้าว ผมเชิญไหมเดี๋ยวเออคุณดำเนิน
โอ้
นะเอา
อ่า
โหไปทุกด่านครับต้องขอ
งี้นะ อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ่าคุณดำเนินการ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมฟ้องแน่แหละครับ
อ่า
เออ
ไม่ต้องห่วง
โอเคโอเค
เออ
ฟ้องเลยครับ
ผมฟ้องเลย
แน่จริงเนี่ยฟ้องเลยครับ
ผมแน่อยู่แล้วครับผมฟ้องให้แน่ครับ
ผมฟ้องครับนะ ไม่เป็นไรครับผมทำตามกฎหมายนะครับ
ผมฟ้องให้แน่
แล้วแต่อันดับแรกนะผมขอจับคุณก่อนนะผม
ผมก็ฟ้อง
เอาจับจับเรื่องอะไรเนี่ยเอา
บอกแล้วนะ ก็ขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
โอ้โหเอาเลยครับ
เอองั้นแหละเออ
ถ้าคุณถ้าคุณอยากโดนก็เอาเลย
ไม่เป็นไรผมจบกฎหมายมาผมไม่ได้ซีเรียสหรอก
เอาผมผมยอมผมยอมผมไม่ไปไหนก็ได้
เออไม่ต้องไปไหนน้องด้วยนะเออ
แต่คุณรับผิดชอบค่าเสียหายผมนะค่าแรงพวกน้องผมเท่าไหร่
ไม่เป็นไรถ้าไม่ไม่ยอมไปตรวจนะ
ครับค่าเสียเวลาผมเท่าไหร่ถ้าต้นไม้ของผมตาย
อ่าอ่า
ตาย
มาสองคันใช่ไหม
เนี่ยมาหมดแล้วเดี๋ยว
สามคันครับของผมทั้งหมด
อ่าเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวไปเลย
อ๋อ
อ่าจะไปไหนอ่า
นะคือทุกคนนะถ้าใครไม่ตรวจนะผิดขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะผมดำเนินคดี
มันไม่มีหรอก ไม่มีหรอก
ไม่มีได้ไงอำนาจตามปสนะนะ
คุณไปเอาหมายจับมาเลย เอาเลยครับคุณจะจับข้อหาอะไรจับเลย
นั่นแหละโอเค
ผมยอม
เออนั่นแหละยอมมาแหละไม่เป็นไรเลย
อ่าแต่ผมจะสู้ในคดี
ไม่เป็นไรผมให้เราสู้เต็มที่
อ่าได้
นะแล้วพวกเราทุกคนผมไม่สู้เต็มที่เนี่ยถ่ายไว้เลยนะ ไม่คือประเด็นนะตำรวจไม่รู้หรอกตำรวจอย่ามาพูดพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ใช่ไม่มีใครรู้
ผิดกฎหมาย การเอาแต่เท
ไม่มีใครรู้อย่ามาพูดอย่างนี้ในเพื่อตำรวจกลั่นแกล้งเราไม่ใช่ ผมก็เพิ่งมาแต่ผมถามว่าพวกคุณไม่ลงจากรถเพราะอะไรไม่ยอมไปตรวจฉี่เพราะอะไรผมถึงมาถามไง
ก็เขาเยี่ยวกันมาแล้วคุณจะเอาเยี่ยวที่ไหนให้อีก
อ้าว
ก็เพิ่งเยี่ยวมาเมื่อกี้
แต่คุณจะขึ้นเสียงอะไรผมผมจะรู้ได้ไงว่าคุณเยี่ยวไม่เยี่ยว
อ้าว ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ปวดเยี่ยวเขาไม่ได้จะจะไปให้เขาเยี่ยวได้ยังไง
เอาก็เชิญลงมาตรวจเยี่ยว
ก็มันไม่ปวดเยี่ยวแล้วจะให้เยี่ยวไงก็คนเยี่ยวมาแล้ว
ก็รอก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเนี่ย
มันจะไปรอเยี่ยวตรงนี้ได้ยังไงคนปวดเยี่ยวมันก็ข้างทางก็เยี่ยวแล้ว
เอาละถ้าสมมติว่าผมพูดให้ฟังนะถ้ามีผู้โจรนะผู้ร้ายนะเขาพูดแบบนี้พวกผมต้องปล่อยไหม
เอ้า
ไม่พูดให้ฟังถ้าว่าเป็นตำรวจ
มันโจรก็โจรสินี่มันไม่ใช่โจร
แล้วผมจะรู้ได้ไง ผมรู้ได้ไง
คุณก็ไปหาสิหน้าที่ของคุณตำรวจน่ะ
ก็นี่หายไง ก็นี่หน้าที่ผมแต่คุณ
มันมาหาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เอา
มันต้องไปสืบหา
โอ้โหนี่นี่นี่ก็การหาข้อเท็จจริงนะครับ ในการกระทำผิดกฎหมายนะครับนะฟังผมก่อนนะครับ
ฝากฝาก
อ่ะอ่ะ
ฟังเอ่อ
คุณจะทำยังไงเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรนะผมก็บันทึกภาพไปหมดแล้วนะไม่เป็นไรคุณจะเอาเรื่องผมก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าผมนะผมก็บันทึกภาพเหมือนกันนะครับ
เอาเลยครับคุณบันทึกภาพเนี่ยขออนุญาตผมยัง
บันทึกบันทึกอะไรหมดแล้วครับนะ
ครับ
ผมเป็นประชาชน
แล้วเราขออนุญาตผมยังครับ
คุณชื่ออะไรครับ
นี่นี่ใน
แล้วคุณบันทึก
ชื่ออะไรครับ
การปฏิบัติหน้าที่
แล้วคุณขออนุญาตตำรวจหรือยัง
ผมถาม
เดี๋ยวถามก่อนนะ
คุณน่ะยังไม่ได้ขอ
คุณเป็นราชการคุณเป็นราชการอันนี้เป็นตำรวจหรืออาสาครับ
การปฏิบัติหน้าที่การปฏิบัติ
คุณไม่ได้ขออนุญาตตำรวจเลยนะ
ผมถามก่อนครับเป็นตำรวจหรืออาสา
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังก่อนนะครับ
ผมเป็นตำรวจ
อ่าตำรวจชื่ออะไรครับ
การปฏิบัติหน้าที่
ท่านชื่ออะไรครับท่านบอก
แล้วคุณน่ะชื่ออะไร
ผมว่าที่ร้อยตรีสมชายปากกลางครับคุณชื่ออะไรครับคุณมาขออนุญาตผมถ่ายหรือยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนะการทำงานของตำรวจสามารถ
แล้วคุณ แล้วพวกคุณล่ะเลยขออนุญาต
มันไม่
ถ่ายได้นะ
พวกผมหรือยัง
ได้
สามารถถ่ายได้นะครับ
มันไม่มีในกฎหมาย
แล้วพวกคุณล่ะขออนุญาตถ่ายพวกผมยัง
ไปไปดูไปดูครับ ถ้าผมผิด
ผมเป็นประชาชนถ่ายข้าราชการทำในขณะปฏิบัติหน้าที่ได้
รู้รู้รู้ เอาเอางี้เอางี้ถ้าผมผิด
แต่คุณไม่สามารถมาถ่ายพวกผมได้
ถ้าผมผิดนะก็ฟ้องผมเลยนะครับนะเอางั้น
อ่ะคุณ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 บอกว่าเขาไม่ผิดใช่ไหม คุณบอกว่าเขาถ่ายรูปผมผมไม่ผิดใช่ไหม
ได้เพราะขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับปฏิบัติหน้าที่คุณมา
คุณ อ่า
มามาป่วนตรงนี้นะครับเข้าใจเนาะ
มา มาปวดอะไรครับคุณเรียกผมมาผมไม่ได้มาป่วน
ผมเชิญแล้วนะครับผมเชิญแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เชิญอะไรล่ะผมไม่ได้ผิดอะไร
ก็ไม่เป็นไรครับผมเนี่ยลองนั่นเลยครับถ้าผมผิดนะครับก็ฟ้องเลยนะครับไม่เป็นไรครับ
ผมก็พูดดีๆแล้ว ผมพูดดีๆแล้ว
ฟ้องผมเลยนะครับฟ้องผมเลยนะครับ ครับ